สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางนะคะ เลขธูปเนาะ ขอโชคขอลาภนะคะ จากเจ้าที่เจ้าทางนะคะ เทวาอารักษ์งวดประจำวันศุกร์นะคะ วันศุกร์แล้วนะคะ ที่ 10 นะคะ วันศุกร์ที่ 10 อีกไม่กี่วันก็ว่ารัฐบาลไทยออกอีกแล้ว หายใจบ่ทันได้ เฮ็ดแนวทางบ่ทันได้หายใจหายคออยู่ ได้เก็งไทยอีกแล้วบ่จ้า เอ้า ยังไงก็วันนี้ก็ไปลาวพัฒนาก่อนนะคะ มาขอเจ้าที่เจ้าทางนะคะ หลังวันออกพรรษานะคะ ทุกคน ออกพรรษานะคะ วีคแรกของออกพรรษาเลยนะคะ เจ้าที่เจ้าทางจะให้ตัวไหนนะคะ โอ้ย แต่เลขงวดก่อนนี่งามคักจ้ะ 768 นี่แอดสิตามอยู่เด้ 768 อุ้ย มักคักแต่ยังว่า แต่ว่าวันนี้นะคะ ไม่รู้จะมายังไงเด้อ พินิจพิจารณากันดูนะคะ ช่องเรานะคะ ก็มีทั้งสูตรนะคะ มีทั้งสูตร มีเลขธูปนะคะ เลขฟงเลขฝัน โอ้ย ไผแปลฝันให้แอดเลยเด้เฮ้ย แอดฝันว่าเจ้าของถืกแทงนี่แหม อายุเพิ่งครบ 37 เต็มนะคะ 36 ย่าง 37 มาจนถึงเดือนกันยานะคะ ก็ครบ 37 เต็มนะคะ เอานี่แหละค่ะทุกคน นี่เด้อค่ะ แคปเอาเด้อจ้ะ เอา เลขบ่ทันได้มาอยู่ <laughs> เลขบ่ทันได้มาอยู่ โอ้ย 8 กับ 9 ตัดสินใจบ่ถืกโต แต่ว่า 8 ก็งามคักจ้ะ สวยทุกตัวนะคะ FC ว่ามีทุกตัวแอด ยกเว้นตัวออกบ่จ้ะ เอาจังซั่นล่ะค่ะ แนวทางเนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ ทุกคนนะคะ คืนนี้นะคะ วันศุกร์นะคะ ให้มีโชคมีลาภนะคะ ร่วมกันเนาะ ได้เฮยกช่องนะคะ ทุกคนนะคะ ไปตัวไหนก็ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีกันนะคะ ไม่ว่าจะไปตัวไหนก็ดีนะคะ ทุกคนนะคะ ลองดูเด้อค่ะ ทุกแนวทางนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเลยนะคะ มาดูกันนะคะ วันนี้เจ้าที่จะให้ตัวไหนนะคะ 8 มาแล้ว จะ 8 มาแล้วนะคะ 8 มาแล้ว เจ้าที่ให้เนาะ โอ้ย เว้าก็เว้าเถอะ แอดมัก 8 หลายกว่า 9 เด้วันนี้นะคะ วันศุกร์นี่ 8 มันเดินดีเด้ เลขคู่อยู่บ่จ้ะ วันศุกร์มันไม่ 6 นี่ก็เดินดีนะคะ วันศุกร์นี่ 6 ก็เดินดีนะ โอ้ย มีสวยทุกตัวนะคะ เอามาลองเบิ่งกันค่ะ วันนี้เจ้าที่เจ้าทางจะให้ตัวไหนนะคะ 8 กับ 3 นี่แหละค่ะ เบิ่งกันเอาค่ะ 8 ขาดเคิ่งค่ะ 8 หรือ 3 ทุกคน โอ้ย แอดเห็นเป็น 8 เด้อ แอดตาบ่ดี 3 กับ 8 ตัวเดียวกันนั่นแหละค่ะ ใส่มันโลดค่ะ ใส่คักๆ โลด บ่แม่นสิออก 36 39 อีกบ่ค่ะ ตัวแปลงนะคะ เลขรัฐบาลไทยจะมาไหมเนาะ เลขรัฐบาลไทยเด้อค่ะ โอ้ย ให้ลูก โอ้ย ลูกขอสามตัวตรงแน่จ้ะวันนี้นะคะ วีคแรกนะคะ ของออกพรรษานะคะ เจ้าที่ก็ให้ไปได้แค่เด่นตัวเดียวนะคะ เจ้าที่ไปเข้าแต่น้อยค่ะ สายน้อยนี่หวานเจี๊ยบเลยนะคะ ใครตามเลขธูปนี่ โอ้ย ได้ทุกวันเลยเด้ สายน้อย อีหลีเด้ ผู้ใดตามเลขธูปแปลงเอาเลขธูปนี่ ใช้ได้ทั้งอาทิตย์เลยเด้อค่ะทุกคนนะคะ งวดก่อนนี่เจ้าที่เข้าที่ 6 นะคะ งวดก่อนเนาะ เจ้าที่เข้าเด่นดีเด้ เด่นเจ้าที่นี่แม่นแท้เด้ ถ้าเอาเป็นเด่นนะคะ เจ้าที่ก็ฮู้จักฮอดหลักลงหลักร้อยได้เดี๋ยวนี้ค่ะ เอาลองดูเด้อ ท่านที่ผ่านไปผ่านมานะคะ มารับเอาโชค มารับเอาความหมานนะคะ มาเปิดดวงค่ะ เปิดรับเงินรับทองค่ะ เปิดรับเงินรับทองนะคะ รับความหมาน รับความเฮง รับความปังนะคะ หมดทุกข์หมดโศกนะคะ หมดโรคหมดภัยเนาะ สัก อันนี้หยังก็เขาเอิ้นอิหยังก็ อยากจะอวยพรก็อวยพรไม่ถูกนะคะ <laughs> นี่ลองเบิ่งเด้อจ้ะ 8 ค่ะ ตัวแรกไม่ 8 ก็ 3 นี่แหละค่ะ ผู้ใดว่าเห็นตัวใดเนาะ ลองเบิ่งเห็นคือกันบ่จ้ะ เห็นเหมือนกันกับแอดไหมนะคะ เลขธูปเราจะจุดให้นะคะ ทุกวันที่มีลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ แอดก็จุดให้เรื่อยๆ อย่างนี้นะคะ ไม่รู้วันไหนนะคะ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นสิเมตตาเนาะ หรือสิเป็นศูนย์บ่ค่ะ เอาแล้วครับ 8 หยังเนาะ 8 หรือ 3 นะทุกคน ไอ้ตัวแรกนะ 8 หรือ 3 นะคะ เบิ่งจังหนึ่งก็คือ 3 เนาะ เบิ่งจังหนึ่งก็คือ 8 ค่ะทุกคน 8 แล้วนี่ โอ้ย แอดเนี่ยบ่เห็นดอก ตาบ่ดีค่ะ ยังไม่ทันได้นอนเลยนะคะ ตาไม่ดีนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย บ่เห็นดอกแอด มองบ่เห็นหยังดอก สิไปหาแว่นตาออกมาใส่เลยยามมันเล่นโทรศัพท์เนาะจ้ะเนาะ เลขหยังเนาะนี่เนาะ แต่พูดก็พูดนะ เลขธูปแอด แอดไม่เห็น 9 นานแล้วนะคะ ช่วงนี้แอดเห็นแต่ 75 751 752 756 นี่ เห็นแต่ตระกูล 7 นะคะ ช่วงนี้เลขธูปแอดนะคะ แอดไม่เห็น 9 หลายงวดแล้วเด้อค่ะทุกคนนะคะ จริงๆ เลขธูปเราเนาะ 9 หายไปหลายงวดเลยนะคะทุกคนเนาะ บ่เห็น 9 เลยจ้ะ หวยเบิ้ลบ่ 33 อยู่บ่นะคะทุกคน หวยเบิ้ลบ่ค่ะ เอาเลขคือลงต่ำเด้อ อะไรกัน ดุน้องทำไม เต้ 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 แม่บอกไม่ฟัง เต้ มานอน อย่าดุน้อง อาเต้นี่เป็นอะไรฮะ มานอน นอนตรงนี้ นี่ตรงนี้นี่ แม่อยู่นี่ ไปไหนอ่ะ หวยเบิ้ลเด้ทุกคน 83 หรือ 33 ค่ะทุกคนนะคะ โอ้ หวยคือมี 3 เนาะบาดนี้เนาะ เขามี 3 บ่ มีอยู่ได้ มีหลาย 3 อยู่เด้ค่ะ 36 39 แล้วเอา 37 เขาก็มีอยู่เด้ แต่ว่าบนมันไม่เข้าแต้มนะคะ เอาเลข เพิ่นคือให้เลขต่ำแท้ ตัวแรกเลข 8 หรือเลข 3 คะทุกคน ตัวแรกแอดว่าเป็นเลข 3 แน่เลยนะคะทุกคน โอ้ แต่เบิ่งจังหนึ่งก็คือเลข 8 นี่เลข 3 แน่เลยนะคะ ถ้าเลข 8 เจ้าโค้งขึ้นไปอีกนิดหรือเปล่า เออ 8 กับ 3 นี่แหละ 33 88 นี่แหละค่ะ จบค่ะทุกคน <laughs> เถียงกับเจ้าของเองเนาะค่ะทุกคน โอ้ย โตสุดท้ายบ่แม่น 1 บ่นี่ เห็นเข่าๆ ล่างๆ นี่ อันนี้เดาเอานะคะ นี่แอดเห็นเป็นขาวๆ ขีดๆ นี่ เห็นคือกันบ่จ้ะทุกคน <laughs> เอา เขาก็สิเขียนไว้แล้วตัวเนาะ โอ้ ให้เลขต่ำแท้จ้ะ เอา ข่อยคือไปสูงแท้ แอดคือมักแท้ พวก 7 ปง 78 ไปจังซั่น ห่วย บ่แม่นสูงสิประกบต่ำบ่เนาะ ข่อยคือมัก 78 ห่วย ยกเลิกเซามักก่อนได้บ่วะ โอ้ 2 ทุ่มครึ่งเจอกันนะคะทุกคนนะคะ 2 ทุ่มครึ่งเจอกันเด้อทุกคนเด้อ แนวทางอันนี้ก็บ่ได้เฮ็ด ทยอยทำแนวทางเรื่อยๆ นะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์นี้ก็เจอกันกับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ เอา ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ เอา แอดก็ยังว่าฝันว่าเจ้าของถืกแทงเนาะ เจ้าของถืกแทงเลยค่ะทุกคน เพิ่นว่าสิมีโชคนะคะ อายุก็ 37 ปีเต็มนะคะทุกคน 37 ปีเต็ม ว่าก็ 37 ปีเต็มจ้ะ เฒ่าเฒ่าเนาะ นี่ละอันสิออกนี่ละ 37 เนาะ ไม่เหมือน 3 จริงๆ เนี่ยค่ะทุกคน 33 บ่ เอ้ย มื้อนี้หวยมี 3 โอ้ แต่ว่า 3 ก็อ่อนกำลัง แต่อาจจะมาวันนี้ก็ได้นะคะทุกคนนะคะ แต่ 3 ก็อ่อนกำลังคักจ้ะ มันก็มาได้หมดนะคะ มาได้หมดนะคะทุกคน มาได้ทุกตัว ตัวนั้นก็สวย ตัวนี้ก็งามนะคะ นั่นบ่แม่นเลข 1 อีหลีบ่นั่นเฮ้ย โอ้ย นี่มันมีเค้าโครงลางมันอยู่นี่ เอา เขาแกลับเจ้าแม่แล้ว เอา 3 นี่ชนอาจารย์ปัญญาด้วย โอ้ ตายแล้ว บ่มีของอ่อยพอตูเลย 9 ก็บ่มีค่ะทุกคน เป็นตะคือบ่นี่ บ่มีเก้าจักโต เลข 1 ได้นี่ หัวแหลมๆ นั่นว่าแล้ว เอาทุกคน เจ้าที่ให้เบิ้ลได้นี่ 331 ใช่ไหมคะนี่ 331 นะคะ 831 บ่ทุกคน เอ้า ตัวแรกนะคะ มันไม่ค่อยชัดนะคะ ตัวแรกก็เหมือนจะเป็น 3 นะคะ ทุกคนนะคะ แต่มองไกลๆ ก็เหมือน 8 นะคะ โอ้ ก็มาจากตัวเดียวกันแล้ว แค่เขาเจ้าผ่าครึ่ง โอ้ย 331 831 บ่ค่ะ แปลงกันเอาเด้อ 31 37 นั่นเข้าแกลบแล้ว 837 นะคะ อาจจะออกนะคะ 7837 อย่างเงี้ยบ่ โอ้ แต่ว่า 37 มันคือบ่เข้าแต้มสามตัวบนหลาย เข้าไม่ครบนะคะ โอ้ย เจ้าที่คือให้เลขต่ำแท้ แอดคือไปสูงแท้ละมื้อนี้ โอ้ย แสดงว่าต้องได้ไปจอบหุ้นหน่อยแล้วในแอดนี่ เจ้าที่คือให้เลขต่ำแท้เนาะบาดนี้ เจ้าที่ให้เบิ้ลให้หามนะคะ ไม่แน่นะคะ คืนนี้นะคะ คืนนี้มีสิทธิ์ลุ้นเบิ้ลเลยนะคะ ทุกคน เบิ้ลคักๆ แล้วนี่ 331 บ่ค่ะ โอ้ย เบิ้ลแท้ๆ แล้วนี่ เอาดูเป็นเลขเด่นกันไปนะคะ ทุกคนนะคะ เด่นเจ้าที่นี่แม่นแม่นเด้อ ออกพรรษาแล้วเด้อ ลูกสิขออันเฮือนจักสามสี่หลังนี่สิได้อยู่บ่น้อนะคะ เจ้าที่ว่าไปนอนไป ไปนอนไปฝันเอาเพิ่นว่า เพิ่นบอกแอดให้ไปฝันเอา ก็สิแม่นความเพิ่นอยู่บ่จัก 331 นะคะ ทุกคน โอ้ เลขคือต่ำแท้ 331 831 บ่ค่ะ เอา ผู้ใดเห็นเป็นโตใดคะ เอา มืดฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว โอ้ย เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะทุกคน บึมบั่มบึมบั่มจักหน่อยนี่ 4-5 โมงแลงนี่ ข้อยกำลังนอนแซ่บๆ นัวๆ ฟ้าบึมบั่มบึมบั่มมานอนบ่ได้เลยแอด แอดเป็นคนกลัวฟ้านะคะทุกคน ทั้งหมาทั้งคนแล่นตุบตับตุบตับ ถ้าไม่มีใครอยู่บ้านนี่อยู่ไม่ได้เลยนะคะทุกคน สั่นว่ามันอีหยัง ทั้งหมาทั้งคน แอดกับหมา อู้ แต่ว่าร้องน่ากลัวจริงๆ นะคะฟ้า เอานี่นะคะทุกคน 331 นะคะ 331 หวยเบิ้ลหวยหามนะคะ วันนี้เจ้าที่ให้เบิ้ลให้หาม เจ้าที่คือให้เลขต่ำแท้เนาะ เอาเป็นตะคือบ่ค่ะ มักกะจัดเอาเด้อจ้ะ 331 นะคะ โอ้ย 32 มันก็ไม่ออกเลยเนาะเดี๋ยวนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคน เลขคือมาต่ำแท้ อาจจะมาแบบแหวกแนวบ่วันนี้นะคะ ไปสูงมาต่ำบ่ 31 เหมือนของเจ้าแม่มีอยู่ด้วยนี่ เจ้าแม่เหมือนจะเจาะมี 3 ป่ะคะ เหมือนเห็น 31 อยู่แวบๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ ทุกคน โชคดีค่ะ มีโชค มีชัย สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ เอฟซี รวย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 เด้อ